สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ตามกันต่อครับผม เลขของพ่อหลองครับ คลิปนี้ก็คือพี่น้องที่รอคอยเลขวิ่งของพอเลขตั้งหลักที่ของพอให้เด้อครับผม ครับบ่ว่าจะเป็นว่างหันเขาทึ่งเลขวิ่งของพอแล้วก็เลขวิ่งมีที่มาครับพี่น้องเนาะครับผม ครับเดี๋ยวไป เบิ่งน้ำกันงวดนี้พอจะให้วิ่งตัวใดแล้วก็เลขมีที่มาตัวใดงวดว่างหันพอประกบเจ็ดสองตรงๆครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอหลองเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขพ่อหลองกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อหลองครับผม
ครับ ครับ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 
อ้อ ยังได้พอหมวดว่างหัน เลขวิ่งกับเขาเลขที่ว่ามาจากระยองกับเขา
ครับครับ
เจ็ดสองตรงๆเลยครับผมพอประกบคู่ ครับ ได้หลายพ่อพ่อ
โอ้ยเที่ยวพันละ
โอ้ ครับครับ สุดยอดครับพี่น้อง ตอนนี้ เอฟ ซี บรรทาเลขตั้งหลักกับเลขอัน เลขวิ่งที่พ่อ
ครับ
ครับ อยู่เฮียนบ่พ่อนี่
โรงงานนี่ละ
เออพักผ่อนบ่ต้องไปเรียนรถ เอามาแล้วบ่พ่อเลขอัน จากระยองกับเลขวิ่งของพ่อ ครับ
เดี๋ยวนะ
เอา
ครับ
วิ่งนี่จังไดพ่อ
เรียกว่านี่สมเป็นแต่ชื่อยากนี่พระกระได
เอา ลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ เอา เอาวิ่งก้อนก็ได้พ่อ
ครับครับครับ
วิ่ง บนล่าง วิ่งบนล่างงวดนี้ตัวใดพ่อของของสูตรปูได้นี่
ครับครับครับ
ว่างหันสองกับหก ว่างหันสองกับหก
ของหนึ่งเอาก็ตั้ง หนึ่งสองสามสี่หกไว้ เอาเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าสี่ใส่
ครับผม
อ่า เลขเลขมันวิ่งสองกับหกคนหนึ่ง
แม่น
เลยว่าที่ถือเลขเจ็ดสองหนึ่ง
โอ้แม่นแล้ว เจ็ดสอง
บัดนี้เลขรักนี่เขาต้องตั้งสองสี่ห้าหกเจ็ดได้
สองสี่ ห้า หกเจ็ด
ครับ
ตั้งแต่
ถ้าใจมันเหลืออยู่ศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า
หนึ่ง สาม แปด เก้า
ครับ
วิ่ง
ตัววิ่งมันวิ่งเจ็ดกับสี่เด้อเนี่ย
เจ็ดกับสี่เด้อครับผมเจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่
จักสีบนหรือล่างแต่ว่าเข้าทุกงวด เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่ แต่ว่าตัวเขาให้เชื่อใช้เลข มันเลขหกกับหนึ่งเลข
งวดนี้ได้มา
คัดเจ็ดมาคัดเจ็ดมานี่ออกหนึ่งเจ็ดเลข
เลขเลขเขาเจ้ามาหกกับหนึ่งที่พ่อ
เลขวันนี้เลขเขาติดให้หกกับหนึ่ง
ที่ว่าว่างหัน
หกกับหนึ่งถึงหน้าเลขกันเจ็ดมาปุ๊บนี่สิเขาจะซื้อเจ็ดหนึ่งรถ
ครับผม เจ็ดหนึ่ง
ครับ เขาซื้อไปตามฟอร์มมันรถ
เจ็ดหกได้ป่ะพ่อเจ็ดหกได้ป่ะพ่อ
จังว่า เลขวันนี้มันเป็นเลขครับ บางหนึ่งมันสองกับหกบาทนี้มันหนึ่งกับหกนะ ขั้นหกมาจะสิปั๊บ จะสิ เขาจะซื้อหกจังหวัด
ครับ
แต่ว่าเขา ซื้อหนึ่งเจ็ดนะ
สามตัวเก่าหนึ่งเจ็ด
ครับ เขาต้องเลขเจ็ดมาเอาเลขหกมาเขาต้องซื้อตัวไหน
เจ็ดหก
ซื้อหกแปดถึงหกเจ็ด
ครับ พอเคยเอาเลขวิ่งพอเจ็ดกับสี่สิไปประกบกับเลข
เจ็ดกับสี่
มีที่มาหกกับหนึ่งสิไหม เหมือนหมวดว่างหัน
ครับ
หมวดว่างหัน พอมีสองก็เจ้ามีเจ็ด
เลขกัน ลูก ก็โทรมาบอกว่าเลขหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดนะพอเสร็จเลย
งวดนี้ป่ะพอ
ครับครับ
เอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ด หกสี่ถ้าสี่มาหกสี่
ถ้าเราซื้อหกสี่บัด
ถ้า
พอถึงเลขสามกับเลขสอง เลขตัวจ้างมัน
อืม
แต่ว่าเขามักสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเลย
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดครับผม
ครับ
ที่พอมักได้ครับผม สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด ตอนนี้ ถ้ามองไปที่เลขวิ่งพอเจ็ดกับสี่พอมักเจ็ด ถ้าเป็นสี่ละพอขอจักตัวนะ
ครับครับครับ
อืม มักเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดนี่บ่พอ
ครับครับ
นี่แหละครับผม เลขตั้งหลัก กับเลขวิ่งครับผม ของพอเจ็ดกับสี่ของข้าเจ้าหกกับหนึ่งครับผม เทียบใช้กันเบิ้งครับพี่น้องเนาะ
ที่หนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดครับไปพร้อมรถ
โอ้ แน่นอนแล้วเนาะพ่อ
ครับครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองคู่เท่านี้ป่ะพ่อ
ครับครับครับถ้าเราซื้อเลขเจ็ดมาเสร็จแล้ว
ครับ
ขั้น ขั้นถึงหา เลขแปดมาปุ๊บ เลขวิ่งห้องสุบเขา
ครับ
ขั้นเลขวิ่งขั้นเลขแปดมาปุ๊บสิเลขมันจะออกตัวไหนเลขข้างใต้เลขแปดที่ใต้ มันจะออกแปดเจ็ดอยู่
ครับผม
โอ้แม่นดอกถ้าเลขแปดก็ออกสองแปดแล้ว
สองแปดเนาะพอเนาะ
ครับครับครับ
คือคือหมายถึงเพื่อว่าเลขวิ่งหลุดเด้อครับผมนี่ จะเป็นสองแปด ถ้ามักแปดครับผม แต่ว่าพอบอกว่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยกับสามเจ็ดเจ็ดสาม นี่ครับ เอา
เฮ้ย
ลองเบิ่ง พ่อหลอง กินข้าวเช้ากับยังละพ่อนี่
โอ้ยได้กินดอก
อืม
ก็ได้เยอะ
พอแต่เช้ามากินข้าวไปนี่
บ่บ่บ่
เอ้า มันสวยเลยดิพ่อ
ไปแล้วเหรอสวย นิดหน่อยก็กูบ่อยู่
แม่คือเป็นสัน
อยู่
ลูก
อยู่กันผู้เดียวจะได้ดิ
อันลูกสาวว่าได้หายังให้กินบ่
ลูกสาวมันก็หากินว่ามันอยู่คน อยู่คนละหลังนะเงี้ย
เอ้า ห้ามหิวอะไรไปจังไหนนี่
ไม่ยากดอกกินก็ไม่ยากดอก เด็กน้อยมันเขามาอยู่เรื่อยอยู่
โทรบอกเขามาแม่นมันสวยเลยดิพ่อนี่ <laughs> ว่าจะหัว มันหาโมงแล้วดินี่ ข้าวเช้าท่านนี่กินดิพ่อ
ครับครับ ครับครับ
บ่แม่นข้าวเที่ยงนี่ข้าวเช้าไม่กินไป
ผมไม่ได้เขียน
ห่วย มีขนมบ่อยู่หั่น
นี่อยู่
เออ โอ้ เด็กหน่อยเขาก็ไปเฮ็ดงานเนาะ นี่แหละครับผม พ่อหลองครับ เจ็ดกับสี่ ซื้อคักๆนี่คิดว่าจะตัวใดพอเนี่ย
ครับ
มักคักๆนี่พอ
อาจจะซื้อสองตัวแล้ว
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามเลย
<laughs> โอ้ ว่าหันเจ็ดสองตรงๆเลยนะครับผม
ว่างันซื้อเจ็ดหนึ่งว่าเจ็ดสามเนาะ
วัด
พอออกเจ็ดสองก็ถือห้าวันแล้ว
เลขนี้นั่นก็จะว่าเจ็ดจุดนี่พอ
ครับครับครับ
ครับ เอานี่แหละครับผม พ่อหลองครับ ข้าวเช้าท่านได้กินอยู่ครับผมจนจะเที่ยงแล้ว ครับ โอ้ยหนอ ลูกหลานไปใส่หมดหนอ เอา พี่น้อง เอฟ ซี ถ่าเลขวิ่งสองแรงนี่นะครับผม เจ็ดกับสี่หกกับหนึ่ง ถ้าเราประกบอยู่ในสี่คู่นี่พอนะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง สี่หกสี่หนึ่งครับ แต่ว่าพอมาแค่
ครับครับ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามครับ กลับนำครับพี่น้องเนาะ ครับ
แต่ว่าเลขแค่แค่ม้วนผิดจะแค่นั่นเลขแค่แค่
มันต้องติดตลอดป่ะพอ
ครับติดมาตลอดตลอดอยู่
สองสี่ห้าหกเจ็ด ติดตลอดเด้อครับผม สองสี่ห้าหกเจ็ด เป็นคนละสูตรก็เป็นที่ลงไปครับ สองสี่ห้าหกเจ็ด เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพอสักนิดเด้อครับพ่อ
ครับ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 
ครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ ครับสุขภาพแข็งแรง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปสรุปตัวเลขของพ่อหลองกันครับ เนี่ยครับพี่น้องเนาะ งวดว่างหัน พ่อหลองครับ เลขวิ่งของเพิ่นได้ครับผมนี่เข้าสอง เลขวิ่งมีที่มาเข้าเจ็ดเพิ่นให้เจ็ดสองครับผมตัวเน้นเลยตัวมัก งวดนี้พ่อก็มีตัวมักในใจคือเก่าครับผมครับ งวดนี้พ่อวิ่งเจ็ดกับสี่ได้ครับผมที่ได้สองกับหกว่างหัน เลขหลักครับผม สองสี่ห้าหกเจ็ดครับสองสี่ห้าหกเจ็ด ข้างใต้จะเป็นศูนย์หนึ่งสามแปดเก้า เพิ่นว่าแถวเทิงนี้บ่หลุดจากเทียครับผม เอามาเบิง ชุดสองตัวบนรางที่พอมักครับผมกลับด้วยได้ครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสาม สองแปดแปดสองครับ เพื่อว่ากันเลขวิ่งหลุดครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าส่วนตัวพอมักอีหลีก็คือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามนี่แหละครับผมเจ็ดสามสามเจ็ด เลขมีที่มาครับผมว่าหันเข้า เจ็ดเด้อครับผมงวดนี้เพิ่นได้หกกับหนึ่ง เพื่อ เอฟ ซี จะ ประกบทั้งสี่ก็ได้เด้อครับผมนี่ ครับโยงสี่ก็ได้ พี่น้องเนาะวิ่งชนกันเอาวิ่งมาประกบกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งครับผมที่พอให้ เอา ส่วนที่ลงคลิปไปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือเลข เลขตั้งหลักครับผม เลขตั้งหลักสูตรที่สองครับผมนี่ เอามาทบทวน นี่ก็เข้าคือกันครับผม สรุปครับพี่น้องเนาะ สรุปในคลิปนี้ครับผม พ่อหลอง ชุดเลขวิ่งกับชุดเลขตั้งหลักครับผม นี่ครับ พอมักสุดๆได้ครับผมเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสาม เอาสำหรับพี่น้องที่ที่รอคอยอาจารย์ชายแดนครับผมนี่ ติดต่ออาจารย์ได้แล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันมื้อนี้แหละครับผมก็มาเชียร์สิลงให้ อาจารย์ชายแดนครับผม สองเจ็ด ให้สองหกอ่าให้หกศูนย์ก็ออกศูนย์หกให้สองเจ็ดออกเจ็ดสองครับผม วันนี้จะเป็นตัวใดครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ